สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ByAonChannel นะครับ รับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปนะ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะมา พูดนะครับ เกี่ยวกับเหรียญห้าบาทนะ แบบไหนบ้างที่ผมรับซื้อนะครับ แบบง่ายๆมีทั้งแบบง่ายแล้วก็แบบยากนะครับ ส่วนคนไหนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ และรู้สึกชอบนะครับ หรือไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับการรับซื้อเหรียญอะไรต่างๆ หรือว่าความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องอะไรต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดแจ้งเตือน กดกระดิ่งนะครับ ส่วนคนไหนที่กดติดตามแล้วก็เหมือนเดิมครับ ช่วยผมกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มเลยนะครับ เหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้นะ เป็นเหรียญที่รับซื้อสำหรับเหรียญห้าบาทที่แบบว่าหาง่ายที่สุดในเหรียญห้าบาทละกันนะครับ แบบปกตินะที่แบบคนทั่วทั่วไปก็มีมีกันนะครับ ก็เป็นเหรียญห้าบาทปีนี้นะครับ เป็นเหรียญห้าบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ แบบนี้นะ อันนี้คือแบบที่ง่ายที่สุดนะครับ เป็นแบบพระเศียร ปกตินะครับ เป็นแบบพระเศียรกลับธรรมดานะครับ ทั่วๆไปนะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นเหรียญพวกนี้ผมคิดว่าหลายๆคนคงรู้อยู่แล้วนะว่ารับซื้อกันอยู่แล้วนะครับ แต่นะครับมันจะมีนะครับ ราคาเนี่ยมันจะมีเหรียญที่มันราคาต่างกันนะครับ มันจะมีสองบล็อกนะครับ มีบล็อกที่มี เส้นขีดหน้าบอใบไม้กับมีไม่มีเส้นขีดหน้าบอใบไม้ ถ้ามีเส้นขีดหน้าบอใบไม้อย่างนี้คือบล็อกที่มันหาง่ายนะครับ ส่วนที่มันเป็นบล็อกหายากก็คือบล็อกที่มันมีไม่มีขีดหน้าบอใบไม้นะครับ ราคานะครับ ราคาสำหรับเหรียญที่มันมีขีดหน้าบอใบไม้หรือว่าบล็อกธรรมดาเนี่ยมันก็ราคาสำหรับผมนะ อยู่ที่ไม่เกินเหรียญละสามร้อยบาทนะครับ ถ้าสวยๆนะ อยู่ที่ไม่เกินสามร้อยนะแต่ถ้าเหรียญที่มันราคาแบบที่มันแบบไม่สวยราคามันก็จะถูกกว่านั้นนะครับ อาจจะสองร้อยบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่นะ เพราะว่า เหรียญพวกนี้ตอนนี้นะครับ ราคามันก็ราคามันตกนะสำหรับเหรียญนะครับ เหรียญทุกๆแบบทุกๆรุ่นนะครับ ราคามันตกนะ ราคามันตกนะครับ ต้องเข้าใจตามนี้นะครับ ถ้าใครจะขายต้องเข้าใจตามนี้นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดคุณอยากจะขายเหรียญนะครับ คุณอย่าขายตามเพจหรือร้านรับซื้อแล้วกันนะครับ คุณขายด้วยตัวเองเนี่ย คุณก็จะได้ราคามากกว่านะ แต่คุณอาจจะต้อง รอเวลาที่มันขายได้หรือรออาศัยดวงนะครับ เราอาจจะขายได้ราคาสูงๆกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดคุณแบบไม่ต้องการแบบไม่มีเวลานะครับ ก็คุณก็ขายตามเพจต่างๆ แต่คุณก็จะได้ราคาที่มันถูกลงครับสำหรับคนไม่มีเวลาขายนะ ก็ต้องขายให้เพจตามร้านรับซื้อต่างๆครับ แต่ราคามันก็จะถูกลงนะครับ โอเค เข้าใจตามนี้นะครับ เพราะว่ามีคนส่งมาถามผมเนี่ย บางทีผมบอกว่าผมซื้อสามร้อยบาทเงี้ย บางคนบอกว่าทำไมถูกจังนะครับ เออ ผมก็ไม่รู้ตอบไงนะ ผมมาตอบให้ในคลิปแล้วกันนะว่า ของทุกอย่างราคามันตกนะครับ ราคาอยู่ที่ความพอใจนะครับ ถ้าคุณพอใจก็ขายนะครับ ไม่พอใจก็เก็บไว้ก็แค่นั้นเองนะครับ ไม่ยากอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็จะให้ดูนะครับสำหรับแต่สำหรับอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ไม่มีเส้นขีดตรงหน้าบอใบไม้เนี่ย ราคาก็อยู่ที่หลักร้อยไปปลายนะครับ หลักร้อยไปปลายนะครับ เพราะว่า ถ้าตามทั่วไปเขาเล่นกันอยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะประมาณนั้นนะ อันนี้คือราคากลางๆนะครับ บางทีอาจจะมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นก็แล้วแต่นะครับ โอเคนะ ส่วนเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปนะ ก็เป็นเหรียญที่อัพ ความยากขึ้นมาเนี่ยเป็นเหรียญแรเลยแล้วกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้นะ เหรียญห้าบาทนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่หายากนะครับ เหรียญหายาก แล้วก็ราคานะครับ ก็อยู่ที่ประมาณหลักพันนะครับ หลักพันไปหลักพันประมาณสวยๆก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าสวยนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะครับ แต่เหรียญรุ่นนี้นะครับ เราต้องสังเกตให้ดีๆนะครับ สังเกตให้ดีๆนะ อย่างเหรียญที่ผมถืออยู่เนี่ย มันเป็นเหรียญที่ตกแต่งมานะครับ เหรียญที่ตกแต่งมาดูยังไงนะครับ เห็นปะอันนี้สองห้าสี่ศูนย์เห็นไหมครับ เราเห็นนะชัดเจนนะ ถ้านะครับเป็นปีสองห้าสี่ศูนย์เหรียญจริงเนี่ย มันจะไม่มีรอยแบบเจียอย่างนี้นะครับ ไม่มีรอยหลุมตรงเนี้ย นะครับ เห็นไหม เห็นชัดเจนไหมครับ แต่ถ้าปีสี่สิบจริงๆนะ เทคนิคผมให้ดูง่ายๆนะครับ เทคนิคผมให้ดูง่ายๆ ดูที่ปลายหางเลขสี่นะครับ ปลายหางของเลขสี่ต้องเป็นต้องเป็นตรงๆนะครับ ต้องเป็นตรงๆนะ อันนี้คือเทคนิคแบบง่ายๆต้องเป็นหางตรงนะครับ เหมือนปีสี่หกนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูปีสี่หกแล้วกันนะครับ อันนี้คือปีสี่สิบที่มันไปตกแต่งมานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูปีสี่สิบปีปีสี่หกแล้วกันนะครับ ดูหางของปีสี่หกแล้วกันนะ เรามองดูนะครับ ถ้าเป็นเหรียญนี่นะครับ เห็นปะ หางมันจะอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงๆนะครับ มันจะไม่โค้งนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกเหรียญหนึ่งแล้วกันจะได้เห็นภาพนะครับ นี่นะ นี่นะครับ นี่นี่อันนี้เหรียญนี้ชัดนะครับ นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะหางจะตรงๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะไม่ได้มีลักษณะแบบโค้งเหมือนเลขห้าไม่ใช่นะครับ หางจะต้องเป็นแบบนี้นะ ถ้าเราจะดูปีสี่สิบนะ ดูแบบนี้เลยครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ เทคนิคง่ายๆนะนะครับ นี่นะครับ จะเป็นหางเหมือนปีสี่สิบมากกว่านะ ปีสี่หกมันยังโค้งนิดๆนะ เมื่อกี้มันยังโค้งนิดๆนะ แต่ถ้าเป็นปีสี่หนึ่งเนี่ย มันจะตรงเลยนะครับ ถ้าเราลองเทียบกันนะครับ เดี๋ยวผมลองเทียบให้ดูนะครับสำหรับบางคนที่แบบ ยังไม่เข้าใจนะครับ ถ้าปีสี่สิบจริงๆนะครับ จะเป็นเหมือนปีสี่หนึ่งเห็นไหม หางจะเป็นเหมือนปีสี่หนึ่งนะครับ เหรียญด้านหลังนะครับ นี่นะ โอเคนะครับ นี่ อันนี้คือโค้งอย่างนี้คือของตกแต่งครับ ถ้าเป็นของแท้ๆจะเป็นหางตรงๆอย่างนี้นะครับ เห็นป่ะ มันเหรียญหลังนะครับ นี่นะครับ ลองเทียบกันดูนะ นี่ นี่ครับ จะได้เห็นภาพนะจะได้เห็นภาพสำหรับ เผื่อบางคนที่ไปเดินตามตลาดนัดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะโดนกันบ่อยนะในตลาดนัดเนี่ยไอ้พวกเหรียญตกแต่งนะครับ เหรียญตกแต่งมาอย่างเงี้ย มีทั้งเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามห้าที่เอาไปเจียหัวออกเป็นปีสามสี่ก็มีนะครับ แล้วก็เหรียญปี ห้าศูนย์นะครับไปเอาไปเจียเป็นปีสี่ศูนย์อย่างเงี้ยก็มีนะครับมันมีหลายแบบนะเดี๋ยวนี้คนก็คิดกันไปได้เยอะนะครับไปคิดกันไปได้เยอะนะครับว่าเอามาเจียออกอะไรอย่างงี้นะโอเคนะผมก็มาแจ้งเตือนไว้ให้นะครับแต่ถ้าใครมีนะครับสองปีพศนี้แล้วอยากจะขายผมก็ รับซื้อนะครับสำหรับปีสี่หกแล้วก็ปีสี่ศูนย์นะครับราคาก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาเหรียญห้าบาทนะครับแบบพิเศษกันบ้างนะไม่ได้แบบเป็นแบบ ทั่วๆไปแล้วนะครับอันนี้คือแบบพิเศษแล้วนะครับ เหรียญห้าบาทแบบพิเศษนะครับแบบที่หนึ่งนะที่ผมรับซื้อก็เป็นเหรียญห้าบาทแบบที่มันปั๊มไม่ติดนะครับปั๊มไม่ติดคือยังไงนะครับ อย่างซ้ายมือเนี่ยคือปั๊มไม่ติดนะครับ ปั๊มไม่ติดกับโดนเจียออกหรือโดนขูดออกไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวผม หาดูเหรียญที่มันโดนเจียออกให้หน่อยแล้วกันนะครับ เผื่อบางคนไม่เห็นภาพนะไม่เห็นภาพนะครับ นี่นะครับ เหรียญที่มันโดนเจียออกนะครับลักษณะขวามือนะส่วนเหรียญที่มันปั๊มไม่ติดคือลักษณะแบบเหรียญซ้ายมือนะครับเห็นปะเหรียญเจียออกเนี่ยคือมันจะมีเส้นคมๆนะครับทะแยงทะแยงไปนะครับ เห็นปะส่วนเหรียญที่มันปั๊มไม่ติดมันจะมีเงาเงานะครับอย่างเหรียญซ้ายมือจะมีรอยนูนนะครับนูนต่ำๆนะครับไม่ได้นูนสูงมากนูนต่ำๆเป็นเงาลางๆนะครับอันนี้คือการแยกนะครับสำหรับเหรียญปั๊มติดปั๊มไม่ติดนะครับเห็นปะนี่นะครับ เดี๋ยวผมลองเรียบเทียบเหรียญปกติให้ดูนะครับอย่างเงี้ยเห็นปะอันนี้คือปั๊มไม่ติดซ้ายมือนะครับเห็นปะ นี่นะครับขวามือก็เหมือนกันนะครับขวามือคือแบบปกตินะครับพูดผิดนะครับ นี่ ถ้าเป็นเหรียญแบบนี้นะ ราคารับซื้ออยู่ที่ประมาณสามร้อยบาทนะครับอยู่ที่ ความสวยงามแล้วก็การปั๊มไม่ติดชัด ไม่ชัดอะไรเงี้ยมันมีผลหมดกับราคาแล้วก็ปีพศบางทีถ้าเป็นปีพศที่มันยังเห็นได้อยู่นะครับสำหรับเหรียญหายากก็อาจจะมีราคาสูงขึ้นมานะครับหรืออาจจะปั๊มติดด้านหน้าด้านเดียวด้านหลังด้านเดียวหรือติดไม่ติดทั้งสองฝั่งเลยราคามันก็เปลี่ยนแปลงได้หมดนะครับสำหรับเหรียญปั๊มไม่ติดราคามันจะระบุยากนะบางราคามันจะระบุยากนะครับแต่ก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยนะครับสามร้อยขึ้นไปนะครับประมาณนี้นะสามร้อยนะครับไม่ได้สามร้อยขึ้นไปก็ประมาณนี้นะครับอยู่ที่การตกลงกันของคนสองคนแล้วกันนะครับอยู่ที่การตกลงกันของคนสองคนนะเป็นหลักนะครับราคาที่ผมมาพูดอยู่เนี่ยคือราคากลางๆครับส่วนเหรียญอีกแบบหนึ่งก็เป็นเหรียญที่มันหายากหายากที่สุดแล้วกันนะครับก็เป็นเหรียญแบบ แบบนี้นะครับเป็นเหรียญพระเศียรขวางนะครับพระเศียรขวางพระเศียรตรงนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทเนี่ยถือว่าหายากนะ ไอ้ที่มันจะเป็นพระเศียรขวางอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นพระเศียรตรงเนี่ยถือว่าหายากนะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตมันน้อยนะมันไม่เหมือนพวกเหรียญหนึ่งบาทนะเหรียญหนึ่งบาทมันผลิตเยอะมันเลยหาพบเจอได้บ่อยนะครับแต่เหรียญห้าบาทเนี่ยมันผลิตน้อยกว่านะครับมันก็เลยอาจจะพบเจอได้น้อยมากนะครับ เนี่ยถ้าใครมีนะครับอย่างเหรียญพระเศียรขวางเงี้ยผมก็ซื้อสามร้อยบาทนะครับในปีอย่างเงี้ยอย่างที่ผมถืออยู่เนี่ยก็สามร้อยบาทประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นพระเศียรตรงเนี่ยราคามันก็จะอัพมากกว่านั้นนะจะราคาจะเป็นที่ห้าร้อยพันหนึ่งอะไรก็แล้วแต่ปีแล้วแต่พศด้วยนะครับแล้วก็ แล้วแต่สภาพเป็นหลักนะครับเหรียญทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ราคาแล้วก็อยู่ราคาอยู่ที่สภาพเหรียญเป็นหลักนะ ส่วนคนไหนนะครับที่มีเหรียญนะครับ หรือมีพระเครื่องนะครับ อยากจะส่งรูปมาสอบถามหรือพูดคุยนะครับ ก็ส่งมาได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอ โอ เอ็น นะครับ ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล แปดแปดแปด นะครับ อ้น Channel แปดแปดแปด นะครับ พิมพ์เป็นตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะครับ โดยไม่ต้องกดเว้นวรรคนะครับ ส่วนคนไหนที่ไม่ได้เล่นไลน์ก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ สามสี่หนึ่ง เก้าหนึ่งห้าหก นะครับ ศูนย์แปดสี่ สามสี่หนึ่ง เก้าหนึ่งห้าหก โทรมาได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าจนถึงเวลา สี่ทุ่มนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้นะครับ ก็ยังไงก็สแกนกันมาได้นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็ที่สำคัญทางเพจ Facebook ก็ส่งมาได้แล้วนะครับ รับซื้อเหรียญพระเครื่อง ByAonChannel นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปกดติดตามนะครับ กดแชร์ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ ถ้ายังไงก็วันนี้ก็คงจะได้ความรู้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ายังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ